ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Strinova เกมใหม่ ที่ คล้ายๆ Valorant ใช่ คล้ายมากยกเว้น skill นะ ที่น่าเล่นสุดๆไปเลยอะ skill มัน ค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์ ปะ ไปดูกันในเกมดีกว่า
防御システムに侵入した。
โอ้ย มาแล้ว
このエリアは
ตัวละครเกมที่ภาพสวยเหลือเกิน
不安定のようだ。
สวยมาก เออเอ้ย มองไม่เห็นพื้น เอาไป กด E อุ้ย <laughs> นี่ไง มาแล้ว การเป็นกระดาษนี่คืออะไร อ๋อ เอ้ย ไม่ถึงไอ้ได้เลยตัวอย่างกันเลยใช่ไหมเนี่ย กระโดดวี มาแล้ว มาแล้ว เอ้ย เป๊ะเลย มันเป๊ะมาก ต้อง <laughs> เอ้ย เหมือนเป๊ะเลยเป็นกระดาษนะเนี่ย โคตรแย่เลย อ้าว เจอห้องอย่างไวเลย เฮ้ย ดาบญี่ปุ่น อ้าวสายก็ให้เลือกตัวนี้ดีกว่า อ๋อ มีสาย
俺を呼んだか。
โจมตีสายป้องกัน
死ぬのはいい日。
สายสโมก มีโหลดเอาด้วยเหรอ เปลี่ยนปืนด้วยเหรอ ขอเปลี่ยนปืนได้ไหม เออ คือด้วย โอ้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนี่ฝั่งละเจ็ดเลยเหรอ โอ้ยก็เยอะไป มาช่วยแล้วเพื่อน โอ้ปืนย่างดีด ปืนย่างดีด ไอ้เหี้ยปืนย่างดีด โอ้ปืนย่างดีดเลยเว้ยเฮ้ยเกิดที่เรากระสุนอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ ไอ้นี่มันบอทหรือเปล่าทำไมเหมือนบอทเป็นคนเลยแต่ละคน โอ้ยถึกจังอะ มาแล้วมาแล้วแล้วสไนเหรอสไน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  เฮ้ยแอบแป๊บเฮ้ยชิบโผล่มาแล้ว พวกกระแพงบ่ได้กระแพงนี้ไม่ได้ ไอ้ตัวละครเดียวกันอืม กูเก็บหมดกูเก็บหมดไอ้ตัวกระดาษแล้วไงว่ากูโหลดกระสุนเลย เอ้าว่ามันหายอ๋ออยู่ในกำแพง ไม่มี melee เกมนี้ไม่มี melee ไอ้กำแพงไหนได้กำแพงนู้นเหรออ๋อนั่นไงกำแพงนั้นโอเค กำแพงอย่างนี้แค่นั้นนี่ไงจริงด้วย บินเลย
便利なものね。
โอ้เกาะไม่ได้แม่ง
かっこいい。
โอ้ยก็ยิงคุมยากอยู่นะ ปืนมันดีดจะจัดเลยอะคุมยากอยู่ อย่าอย่าโดนอย่ายิงโดนหลบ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  เขาเรียกว่าแอบแอบก่อนไปนึงแอบก่อน แอบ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  แอบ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 ไอเห็นกูเหรอตายซะ
残りじゅっキル。
แอบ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  เฮ้ย อืม headshot อืมกูตายเลย
狂った。
มาแล้วมาแล้ว ยิงไม่ต้องเล็งกับเกมเนี้ยเล็งทำไมวะ ไม่เล็งแม่นกว่าเยอะอืม อืม
残りいちキル。
เก็บหมดไม่เหลือ วอนตาคิว แฮร์รี่บอย
ビクトリー。
เอ๊ะชนะแล้วเย้เกม อันนี้คือโหมด deathmatch นะ
私はラビーン。世界を押し流し、
อืม โอ้
押しつぶす。
นี่คือ rank เหรอ มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า เข้าได้ไหมอันนี้เข้าไม่ได้โอ้โหอะไรวะนะ
目を覚まさせ。
บินเป็นแถวเลย
ファーストブラッド。狂った。
โอ้ เออลิงอย่างนี้ค่อยดีขึ้นหน่อยลิงอย่างนี้ค่อยดีขึ้นหน่อย
逃げられると思ってた？
อ้าว
狂った。来やがったね。
เมื่อกี้นี่อะไรกูเห็นฝูงฝูงบินเต็มเลย
便利なものね。
ไม่มีใครเห็นกูก็โผล่เลย เออเก็บหมดอะ มาทำไมมาทำไมเอ้ยบินมาอีกตัวหนึ่งโอ้โหมันเป็นกระดาษไปเลยฮะ เห็นได้มันเป็นอย่างนี้ด้วยเหรอ เอาทำอะไรกันแถวฐานกูอืมเอ้ยยี่ได้มาไง เฮ้ยหลบแป๊บหนึ่ง โอ้มันอยู่ไหนเออ
予定は狂った。
ยิงไปเลยอ่ะไม่ต้องกลัวหมด โอ้ยลงน้ำไปกระดาษไม่ได้เดี๋ยวเปียกเดี๋ยวก็ตายขาดเอ้าเอ้าเอ้า เอาห้อยยี่ไปกระดาษยิงอย่างยากเลย อะไรวะน่ะที่เด็กอะไรกันนี่แน่
ファーストチームがさんじゅってんに到達。
ที่อะไรกันเก็บระเบิดไงอ่ะ อ๋อมาเก็บให้อีกแล้ว
回復するわ。
เอ้า
来る。
มันกลายเป็นกล่องไปแล้ว อืม แอบแป๊บหนึ่ง อันนั้นแน่ๆไอ้ปืนมันแรงจังวะ
狂った。
ล่อนไปดิเอ้ยมันมาแล้ว อืม
味方チーム
อย่าอย่าอย่ายิงกูโดนโอ้โหเกือบอู้เกาะเขาเกาะเลย
残りごキル。
ดับเบิลฮิว ป้า
回復するわ。
โอเค เอ้าเอ้าเมื่อกี้มันหายไปแล้ว เอ้าเมื่อกี้อยู่ไหนอะเอ้า
来る。
อยู่ก็หาย
味方チーム、残りいちキル。
อ่าฮะกูชนะแล้วเว้ย
ビクトリー。
เอ้าเมื่อกี้มันหายไปตัวเมื่อกี้มันหายปุ๊บ
私はラビーン。
อ่าฮะ เอ็ม วี พี แน่นอนต้องเป็นกูสิ
世界を押し流し、押 しつぶす。
level up อ๋อด่าน payload ใช่ปะ มันจะใช่ด่านด่าน payload เลย
防御準備。
คือมึงคือเกมอะไรเนี่ยมึงมีทุกอย่างเลยเนี่ย
表現体を選択してく。
<laughs> พอเป็นกระดาษพอตัวกระโปรงใหญ่ๆแล้วเป็นกระดาษจุดแปลกกันไม่รู้อะ
蝶の飛翔、舞い散る花のように。
<laughs> โอ้โหเป็นคนเลือกตัวของผู้หญิงนั่นเลยนี่หว่า อันนี้ปีนได้โอเค เอ้าอ๋อโอเคต้องรอ สวย
撃破しました。
ไม่ได้ชนมันอ้าวมองแล้วไม่เห็น
私がまた一つ。
ปลอมตัว
られると思ってた？
ไปละปาระเบิดฮิว
癒してあげる。
ขอลด skill นิดหน่อยนี่ skill ผีเสื้อใช่หรือไม่
幻惑の舞を見せてあげる。
คืออะไรวะ ไม่เข้าใจคืออะไร
私がまた一つ。
ทำไม่ได้
これでよかった。
แต่คนกูเอ้าเฮ้ยมันแอบในนี้ด้วยเหรอเฮ้ยมันไปไหนไม่อยู่ดิเฮ้ยเฮ้ยมาดิดิ หยุดดิ แม่งไม่แอบ
られると思ってた？
แอบมั่งอะแกแอบมั่ง <laughs> เฮ้ยแอบรถกี้ด้วยเหรอ แอบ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 
蝶の君。
เฮ้ยมีงี้ด้วยเยอะมันเจ๋ง ชอบอ่ะ
発動。
โอ้ขอบคุณให้ก่อน
幻惑の舞を見せてやる。
คือ คืออะไรคือตายตายแทนเหรอ
発動。
โอ้กระสุนหมดเป็นกระดาษเป็นกระดาษเป็นกระดาษเอากระสุนหมดพอดีแม่งเอ้ย
蝶、蝶。
โอ้ยมันถึกจังมันถึกจังเลย
の舞を見せて終わり。
อืม
私がまた一つ。
ไม่หายใจกูสักตัวนี่กูนี่กับพื้นผิวขนาดนั้นเลยเหรอ
と思ってた？うん。
เอ้ากูตาย skill หมดละ
あげ。
มานี่ดิจะหนีกูไปไหนโอ้หลบหลบ เบิร์กูรัวกว่าฮ่าฮ่า
ると思ってた？
มันเอาอีกแล้วมัน เป็นกระดาษกูเป็นด้วย โอ้ยยิงกู
蝶、
อ่า
引き裂か。
มันไม่ตาย ชืบ อะไรคือดำๆอ้าวตายห่าไปหุ่น
幻惑の舞を見せて終わり。
มันยังอยู่ในรถอยู่ สนใจไหมรถก่อนไม่ยังยืนอยู่เนี่ย เอามาในรถก่อนเออตายดี อืม
幻想。その名は
อย่าหวังจะได้กู
悪。幻惑の舞を見せておあげ。
เอ้ยอะไรอ่ะ โอ้หมี หมีทำอะไรได้ อ้าวเก็บหมด
逃れられない恐怖を与える。
เฮ้ยจุ๊บ
よかったですね。さあ、どれが私でしょ
ฮ่าฮ่า
う。わかるかな？
กูแข็งแกร่งแล้ว
まだ法則に逆ら
ยิงไม่ได้สิกูเป็นอมตะฮ่าฮ่าสักตัวยี่ที่โคตรโกงเลยจะติคืออมตะ เก็บหมดเก็บหมดอ่าตายแล้วเหรอ อ่าเพื่อนมาไง เก็บหมดเลย
見せておあげ。
กระสุนหมดอีกแย่กระสุนไม่เคยทอกูเลย อืม ยัดระเบิดเลยแม่ง
グレネード。
เอามาจากข้างล่างเหรอ อ้าวอ๋ออ๋ออ๋อ กูอยู่เฉยๆยิงไม่รู้โดนอืม
まだ法則に逆らおうとする
อืม บอทปะนี่
蝶が君たちと戯れたいって。
มันเดินงงงงจังเลยอะ แต่มันสิงในรถไม่น่าใช่บอทนะ
癒してあげる。
เอ้ยยิงกูไม่โดนเลย อืม กูเก็บฟรีนะถ้างั้นนะ อืมกูเก็บฟรีนะ อะไรวะทำไมมันจู่ๆมันก็เกิดอะไรขึ้น ขอเก็บก่อนหน่อยขอบคุณ อ้าวกระสุนปืนหลักกูหมดแล้วปืนพออ๋อพอกระสุนไม่จำกัดเหรอเอาลุยกูใช้แต่แรกก็จบแล้วอืม
舞うん。
อ้าตาย
見られると思ってた？
残りよんじゅうびょう。
อ้อยอ้อยโดนอะไรโดนอะไรอ้อยอ้อยอ้อย โอ้กว่าสองร้อยกว่าเจ็ดก่อยังเยอะ
さあ、
มาได้เลยอติเลย
どれが私でしょ
เลือดเหลือหนึ่งก็ยังสู้ได้
う。わかる。
残りにじゅうびょう。
幻惑の舞を見せておあげ。
กระสุนหาจากไหนอ่ะกระสุนจะหมดแล้ว ไอ้นี้ปะ ไม่ได้เอ๊ะมันเออ อ๋อนี่ไงอ๋อ อยู่อย่างนี้ได้กระสุนเพิ่มโอเค โอ้แล้วเซกระสุนโคตรน้อยเลย อ่าจบแล้ว
ビクトリー。
วู้
蝶の羽ばたきが
เย็ด
戦場に竜巻を巻き起こします。
ต้อง เอ็ม วีพี อะไรฮะงั้นน่ะอืม
関係ない。
ห้างเขาจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะ
私と君は仲間だからね。
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า
今のところは。
เงียบเงียบ ไว้เจอกันใหม่บ๊ายบายวี